มีภาวะเลือดจางบริจาคเลือดไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับมีอาการผื่นลมพิษเป็นพิษอย่างรุนแรงขึ้นทั้งตัวเลยขึ้นแม้แต่หนังศีรษะเรา
อืม อ๋อ
ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วก็น่าจะบวมบางทีนอนอยู่ตีหนึ่งตีสองเนี้ยก็ลุกมาเกาคันไม่ต้องหลับต้องนอน
เอ่อ
เวลาออกแดดอย่างเงี้ยก็จะคันแพ้เหงื่อก็จะคันรู้สึกคันตามเนื้อตามตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อะค่ะ เวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วมันมีอาการบวมขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีความมั่นใจยิ่งเจอคนรู้จักเขาก็จะแบบทักแรง กระปุกแรกหยุดคันค่ะลมพิษไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยค่ะเราก็ใช้ชีวิตปกติเราก็ไม่ต้องไปอายว่าปากเจอนะเปิดแมสไม่ได้แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนของเราก็ดีขึ้น
ค่ะ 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 อืม
โอ้ยเราก็ดีใจเราบริจาคเลือดได้เราได้ถ่ายเลือดไง
ค่ะนะคะก็แสดงว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
นี่อ่ะดีใจตรงนี้มากเลย
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะจังหวัดปราจีนบุรีค่ะและวันนี้นะคะนั่งอยู่ที่ร้านของลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะมีภาวะของโรค SLE ค่ะแพ้ภูมิตัวเองนะคะลมพิษมีอาการภูมิแพ้ด้วยแต่ว่าตอนนี้นะคะเมื่อทาน Balance U Core ไปแล้วนะคะอาการดีขึ้นค่าเลือดของลูกค้านะคะดีขึ้นจนสามารถบริจาคเลือดได้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าที่ผ่านมานะคะลูกค้ามีอาการอะไรบ้างและเมื่อทาน Balance U Core นะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์จากปากลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะชื่ออายุแล้วก็อาชีพตอนนี้หน่อยค่ะว่าชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะชื่อทัศนีนะคะอายุ 48 ปีแล้วค่ะตอนนี้ก็ขับรถรับส่งพนักงานแล้วก็ทำการเกษตรด้วย
ค่ะแม่เลนูแม่เรนู
ค่ะแม่เลย
แม่เรนูคะช่วยถามหน่อยว่าเมื่อก่อนมีอาการยังไงบ้างคะแม่เรนู
เป็นรูมาตอยด์มาก่อนก็จะมีการปวดข้อนิ้วมือ
ค่ะ
ตามนิ้วมือจะปวดเวลาทำอะไรหนักๆหน่อยก็จะปวดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับมีภาวะเลือดจาง
ค่ะ ค่ะ
บริจาคเลือดไม่ได้มาเป็นเวลา
ค่ะ
4-5 ปีมาแล้วค่ะแล้วก็มีอาการผื่นลมพิษเป็นพิษอย่างรุนแรงขึ้นทั้งตัวเลย
อืม มันจะขึ้นตอนไหนคะหรือว่ามันขึ้นตลอดเวลาเลยคะแม่เรนู
อยากขึ้นตอนไหนขึ้นเลยค่ะไม
อ๋อ่
เลือกเวลาเลยมัน
อือฮึ
จะขึ้นแบบไม่เลือกเวลาเลยคือเรากำหนดอะไรไม่ได้เลย
พอมันขึ้นแล้วเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
มันจะคันทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวลงมาเลยขึ้นแม้แต่หนังศีรษะเรา
อ๋อ อ่าฮะเราก็ต้องคอยเกาคอยอะไรทำให้เสียบุคลิกตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ยากอ่ะใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วก็น่าจะบวมบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนการแพ้อาหารก็เหมือนบางทีเราก็คิดว่าเราไปแพ้อาหารแต่อาหารที่เราทานได้เนี่ยทานได้หมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยแพ้อะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่อยู่ดีๆจะขึ้นนึกจะขึ้นก็ขึ้น
ใช่ค่ะอยากขึ้นก็ขึ้นเลย
ทำงานอยู่ก็ขึ้น
ขึ้นเลย ขึ้นค่ะ
มันทำให้
บางทีนอนอยู่กลางคืนตีหนึ่งตีสองเนี้ยก็ลุกมาเกาคันไม่ต้องหลับต้องนอน
ก็ทำให้ประสิทธิภาพการนอนของเราก็นอนหลับไม่เต็มอิ่ม
ไม่ได้ ไม่เลยค่ะแล้วก็ต้องตื่นดึกเพราะว่าต้องวิ่งรถรับส่งพนักงานตี 3:30ก็ต้องตื่นแล้วแล้วเวลาเราจะนอนเนี่ยก็จะประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเราก็จะนอนแล้วถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาการคันหรือลมพิษขึ้นมากลางคืนเนี่ยก็จะเกาแล้วก็นอนไม่หลับสนิทอะค่ะก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ มีเผลอหลับในบ้างไหมคะเวลาเราขับรถ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะอันตรายอันตรายมาก
ก็จะเป็นอันตรายไปอีก อุปสรรคในการทำงานอย่างอื่นมีอีกบ้างไหมคะ
ก็เวลาออกแดดอย่างเงี้ยก็จะคันเวลาเราออกไปทำเรื่องการเกษตรอย่างเงี้ยแพ้เหงื่อก็จะคันรู้สึกคันตามเนื้อตามตัวอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรีบมาอาบน้ำทาแป้งทายาอะไรทั่วไปหมดเลยทาภายนอกเอา
อะค่ะ อ๋อ คือทำงานก็ต้องทำแต่วิธีแก้ของแม่เรนูก็คือว่าก็ต้องรีบกลับมาอาบน้ำ
ใช่ค่ะ
ทาแป้ง
ก็ต้องหยุดพักแล้วก็คือไม่ไหวก็ต้องมาพักแล้วทานยาตอนนั้นที่ทานเยอะๆเลยก็คือยาแก้แพ้
ค่ะ
ยาแก้แพ้เนี่ยเราจะปรึกษาเภสัชกรเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่แก้ปลายเหตุ
อืมค่ะ
ทานมากก็ไม่ดีทำให้ไตเรา
อืม ทำงานหนัก
ทำใช่ค่ะทำงานหนักเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราไม่รู้จะไปหายาตัวไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีว่ายาตัวเนี้ยเราไปค้นเจอว่าให้แม่ทานอยู่ ให้แม่ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะแม่เป็นเบาหวานแล้วก็คันตาคันมากเลย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ แม่คันตาแม่ยังหายเราก็คันอ่ะมันก็คืออาการคันเราก็ลองเอามาทานดูบ้าง
อืม คือคุณยายมีอาการแค่คันตาเฉยๆจากมีจากสาเหตุอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะคันตา เกิดจากสาเหตุปลายประสาทอักเสบเป็นโรคเป็นภาวะของเบาหวานเขาก็จะมีอาการคันอย่างนี้
ค่ะ คือพอเป็นเบาหวานต่อเนื่องมาก็คือมีอาการคัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะพอคุณแม่ทานแล้วหาย
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่เรนูก็เลยอ่ะ
เราก็เลยลองเอามาชุดหนึ่งชุดแรกก็เอามา2
ค่ะ
แถม 1อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองดูตัดจัดใจลองเอามาทานดู
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะในช่วงแรกทานตั้งกระปุกแรกเป็นยังไงบ้างคะ
กับกระปุกแรกหยุดคันค่ะ
ค่ะ
ค่ะลมพิษไม่ขึ้น
ค่ะ
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ
หยุดหมดไปกระปุกหนึ่งนี่คือไม่มาเลยลมพิษไม่มีขึ้นเลย
จากปกติที่มันจะขึ้นตลอด
ใช่ค่ะ เกือบทุกวันนะคะเกือบทุกวันที่เราเจอคือเกือบทุกวัน
อืม อ่า
การแพ้ที่ว่าแบบว่าอยากจะบวมบวมขึ้นมาปากอยากเจอขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยหน้าอยากบวมบวมแก้มโย้ไปข้างนึงมั่งบวมข้างนี้มั่งบางทีปากชึดเลยแล้วก็ใส่แมส
ค่ะ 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 เออขอถามแม่เรนูนิดนึงเวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วมันมีอาการบวมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว
อย่างเงี้ย <chuckles> ก็ใช้แมสปิดก็ไม่มีความมั่นใจ
ไม่มีความมั่นใจเวลาคนมองเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะอายใช่ไหมแม่
ไม่มี เลย ใช่ก็คือคนก็จะทักว่าเอ้าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ทำไมบวมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ยิ่งเจอคนรู้จักเขาก็จะแบบทักแรงเอ้าไปทำอะไรมาหน้าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นอะไรเราก็จะ
สภาพจิตใจตอนนั้นเราเป็นไงแม่
ก็ไม่ปกติอะแย่คิดเสมอว่านี่มันคือโรคอะไรทำไมเราเป็นแบบนี้มันเป็นรุนแรงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแบบเจอแบบนี้เราก็เครียด
อืม ค่ะ
แล้วก็ ก็ได้แต่ยาแก้แพ้ที่จะช่วยให้หยุดคันได้
อืมบรรเทาเบื้องต้นแค่เบื้องต้น
ก็ ใช่ค่ะตีหนึ่งตีสองเนี่ยถ้าคันก็ลุกขึ้นมาทาน อย่างละเม็ด2เม็ดก็ได้หลับไปพักหนึ่งเพราะเดี๋ยวก็ได้เวลาตื่นอีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันไม่มีอะไรที่สัมพันธ์ที่ดีอ่ะ
อืม อืม ค่ะอืม
มันบางทีเราจะไปคุยกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากจะคุยไม่คือเราไม่ปกติ
อ
เราก็เลย <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจที่จะแบบพูดคุยอะไรกับใครเงี้ยกลับมาบ้านก็อยู่อย่างนี้
ืม อืม จนแม่มาเจอตัว Balance U Core ทานไปกระปุกแรกประมาณกี่เม็ดคุณแม่พอจำได้ไหมว่าอาการภูมิแพ้มันไม่กลับมา
ประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่มีการคันเลย
ค่ะ ทานวันละกี่เม็ดนะคะ
เม็ดเดียวค่ะก่อนนอน
ทานวันก่อนนอนวันละเม็ด
ใช่ค่ะเม็ดเดียวเม็ดเดียวเบื้องต้นว่าให้ทาน2เม็ดก่อนก็ได้
ค่ะ
แต่ลองดูก่อนเม็ดหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่ากำลังตัวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาจะแรงกับเราจะถูกกับเราไหมเราก็เลยลองดูก่อนดูแล้วจะไม่ถูก
ค่ะ อ๋อค่ะ เมื่อทานตัว Balance U Core ก็เลยลองทาน1เม็ดก่อนวันละ1 เม็ด
ใช่ใช่ใช่ก็โอเค
นะคะ ทานไป1อาทิตย์7วันอาการลมพิษอะไรไม่กลับมา
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นแล้วก็หลับดีขึ้นใช่หลับดีขึ้นคือก่อนนอนเนี่ยประมาณ4
ช่วยให้หลับดีขึ้นด้วย
ทุ่มเราจะเริ่มเข้านอนปุ๊บประมาณ10 นาที20 นาทีเงี้ยเราจะรู้สึกง่วงค่ะแล้วทีเนี้ยเราหลับทีเดียวเลยนาฬิกาปลุกตี
ค่ะ ค่ะ
3:30 คือได้ตื่นเลย
อ่า ก็คือลมพิษก็ไม่ขึ้นระหว่างที่เราหลับ
ไม่ขึ้น ถูกต้องค่ะเราก็สบายตัวทีเนี้ยเรารู้สึกโอ้ดีใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสั่งมา อีกชุดหนึ่งก็คือชุดแรกก็3กระปุกแล้วก็สั่งมาอีกชุดหนึ่งก็อีก3กระปุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า
ก็ทานต่อเนื่องมา
ค่ะแล้วก่อนที่เราจะสัมภาษณ์ทราบมาว่าค่าเลือดของคุณแม่เรนูเนี่ย
ใช่ค่ะ
บอกว่าค่าเลือดดีขึ้นจนสามารถที่จะ
บริจาคได้ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นก็คือบริจาคไม่ได้เพราะว่าเลือดจางเป็นภาวะที่ไม่สามารถให้เลือดได้
ไปบริจาคได้ นะก็คือ ค่ะ
แต่ล่าสุดที่ไปให้เนี่ยเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยให้ได้บริจาคเลือดได้
ให้ได้ นะคะก็แสดงว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
นี่ดีใจตรงนี้มากเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าที่ปัญหาของเราเนี่ยคือเลือดเราไม่ดีเคยปรึกษาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นภาวะของเลือดเราเลือดเราบางทีมันมีเชื้อแบคทีเรียมันมีเชื้ออะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป็นรูมาตอยด์นี่ก็คือเชื้อแบคทีเรียในเลือดมากอย่างเงี้ยเราก็โอ๊ยเราก็ดีใจเราบริจาคเลือดได้เราได้ถ่ายเลือดไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราได้ถ่ายเลือดเลือดเราจะสร้างขึ้นมาใหม่มันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะทุก3 เดือนมันจะมีการ
อ่าใช่ใช่ เปลี่ยนถ่ายเลือดของเราค่ะ
ถ้าเปลี่ยนถ่ายเลือดของเราทานตัวนี้แล้วก็คือเราเจอตัวที่ดีแล้วเราก็
ค่ะ ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างตอนนี้เป็นไงบ้างคะค่ะ
ดีขึ้นเราก็ใช้ชีวิตปกติเราก็ไม่ต้องไปอายว่าปากเจอนะเปิดแมสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะพูดจะคุยอะไรกับใครหน้าตาอะไรเราก็ไปเราก็ปกติอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติได้แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนของเราก็ดีขึ้น
ค่ะ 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 อืม
เราก็ไม่เครียดเราก็ไม่กังวลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สุขภาพเราก็ดีขึ้น
ค่ะถามแม่เรนูนิดนึงว่าตอนที่เปิดกระปุกมาทานตัว Balance U Core เห็นตัวเม็ดแคปซูล soft gel เขาเนี่ยตกใจไหมคะเพราะว่ามันใหญ่มาก
ก็คิดอยู่ว่ามันใหญ่แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ว่าให้แม่ทานอ่ะแม่ถามแม่ว่าทานยากไหมแม่บอกทานไม่ยากเพราะว่ามันลื่นแล้วมันทานง่ายคือม
ทานแล้ว ค่ะ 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 อืมัค่ะ
นไม่เหมือนแคปยาแคปซูลทั่วๆไปคือทานน้ำเข้าไปมันก็ปึ๊ดไปเลยเงี้ยเป็นชอบใจตรงนี้ด้วย
โอเค ค่ะค่ะ
เพราะว่าทานง่าย ถึงจะเม็ดใหญ่แต่ก็ทานง่าย
ค่ะ ถามคุณแม่นิดนึงค่ะว่าเรื่องราคาคุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะ
เรื่องราคาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าตาม คุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็สมราคาค่ะ สมราคา
เทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้มา
ใช่ใช่ค่ะคุ้มค่ากันค่ะ
นะ Balance U Core นะคะไม่แพง
ไม่ ใช่ไม่แพงไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกถ้าถูกกว่านี้เราก็ไม่มั่นใจทุกอย่างมันก็ต้องมีต้นทุนเราก็เข้าใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่จะดีมันก็ต้องต้นทุนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะต้นทุนที่ดีก็คือต้นทุนที่สูงหน่อยนึง
นะคะ ค่ะ
<laughs> เข้าใจ
เรียกว่าคุณภาพคับเม็ดนะคะเม็ดใหญ่นะคุณภาพคับเม็ดเลยนะคะสำหรับใครที่ลังเลอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณภาพ แต่ คุ้มค่ามากอยากให้เปิดใจลอง
นะต้องเปิดใจลองกันนะคะ
ค่ะ เปิดใจลองเลยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะดีแน่นอนค่ะ การันตี
สำหรับใครที่เขาผ่านมาดูคลิปนี้แล้วมีอาการเดียวกันกับแม่เรนูเลยก็คือมีลมพิษอะไรหน้าบวมนะคะแต่เขายังหาทางออกไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
และเผื่อเขาดูคลิปนี้อยู่อยากจะให้แม่เรนูช่วยฝากอะไรถึงคนที่เขาดูคลิปนี้ค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็เป็นทางออกที่ดีมากแล้วก็ค้นพบด้วยตัวเองไม่ได้รับคำแนะนำจากใครก็คือค้นหาด้วยตัวเอง <laughs> แล้วก็คนที่มีอาการใกล้เคียงกันหรือว่าแบบเดียวกันเนี่ยค่ะก็อยากแนะนำให้ลองเปิดใจทานดูเพราะว่ามันจากใจจริงเลยอ่ะมันดีจริงๆเราสัมผัสด้วยตัวเราเองจริงๆอย่างการไปบริจาคเลือดแล้วก็เลยได้รู้ขึ้นมาอ๋อมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยค้นพบด้วยตัวเองก็คือตรงนี้ดีใจแล้วก็อาการภูมิแพ้ต่างๆที่เป็นอยู่ก็หายไม่ขึ้นอีกเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ลมพิษที่เคยขึ้นทั้งตัวตั้งแต่หนังหัวจรดเท้าเนี่ยไม่ขึ้นเลยค่ะเท้าก็ขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
<laughs> ลมพิษเนี่ยเท้าก็ขึ้นนะคะคันแบบคันทุกหย่อมเลยอะ
อืม ต้องทรมานมากแน่เลยนะตอนนั้น
ทรมาน มันตึงไปหมดเลยอะค่ะมันจะบวมแล้วมันจะตึงหลังมือหลังอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้นะคะใส่ไม่ได้เลยเครื่องประดับจะบวม
ค่ะ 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 อืมใช่ใช่ ค่ะยูคอเต็ม10คะแนนแม่เรนูให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เลยค่ะ10คะแนนเต็มเลย <laughs> ให้10 คะแนนเต็มเลยค่ะ
แม่เรนูนะคะให้ confirm ให้ 10 คะแนนเลยนะก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ Balance U Core นะคะมีส่วนช่วยให้สุขภาพของคุณแม่เรนูดีขึ้นวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance U Core นะคะมามอบให้คุณแม่
ค่ะ
นะคะดูแลสุขภาพคุณแม่ต่อไปนานๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับใครที่มีอาการนะคะเป็นภูมิแพ้ตัวเองนะคะหรือว่ามีลมพิษใกล้เคียงแบบนี้นะคะสามารถติดต่อนะคะสั่งซื้อ Balance U Core นะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่า Balance U Core นะคะช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายนะคะแล้วก็ค่าเลือดจะดีขึ้นแบบคุณแม่เรนูนะคะอย่างที่คุณแม่เรนูพิสูจน์มาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้เลยค่ะวันนี้นะคะชิวและคุณแม่เรนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย